วิธีแก้บุญมีแต่กรรมบังที่ดีที่สุดจากพระพุทธเจ้า เพื่อความเข้าใจเราจะไปฟังเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎกกันก่อน ย้อนไปในอดีตกาลที่ไกลมากๆก่อนที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ในยุคนั้นมีเศรษฐีที่ร่ำรวยมากคนหนึ่ง ชื่อว่าพาราณสีเศรษฐี และทีนี้ท่านเศรษฐีเนี่ยก็ได้มีความคุ้นเคยกับทางในของพระราชวัง ก็ได้มีการเข้าไปเฝ้ากับทางพระมหากษัตริย์ในยุคนั้น ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็มีโหรหลวงคนหนึ่งก็ได้ทำนายบ้านเมืองในยุคนั้นไว้ว่า อีกสามปีต่อไปเนี่ยนะก็บ้านเมืองจะเกิดภัยแล้งคนจะอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็กลับมาที่บ้าน พอกลับมาที่บ้านแล้วก็ได้มีการคิดที่จะเตรียมวางแผนนะครับในการเตรียมรับมือกับอีกสามปีข้างหน้า โดยแผนที่หนึ่งของเศรษฐีเนี่ยก็คือให้คนเนี่ยไปปลูกข้าวทำนาแล้วก็สร้างยุ้งฉางขึ้นมาเพื่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บข้าวไว้ เป็นยุ้งข้าวจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โรงเรือนนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยไว้จนเต็มทั้งหมดเลยนะครับ และแผนที่สองเนี่ยเศรษฐีก็สั่งให้บริวารนะครับ ก็เอาข้าวเนี่ยไปฝังไว้ในตุ่ม ใส่ตุ่มแล้วก็ฝังดินไว้นะครับ ก็จำนวนพันตุ่มเลยทีเดียว ส่วนแผนที่สามเนี่ยก็ยังมีข้าวเปลือกเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนมาก ท่านเศรษฐีก็เลยสั่งให้เอาข้าวเปลือกเนี่ยมาขยำขยำกับดินเหนียวนะฮะ แล้วก็เอาไปฉาบไว้กับผนังบ้านเป็นกำแพงบ้านนั่นเอง เมื่อผ่านระยะเวลาไปสามปีตามที่โหรหลวงทำนายก็ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆนะครับ ก็เกิดภัยแล้งภัยพิบัติเกิดขึ้น ก็มีผู้คนล้มตายกันมากมายเกือบครึ่งครึ่งเมืองเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้ท่านเศรษฐีเนี่ยก็เลยเอาข้าวสารที่ที่กักตุนไว้ก็ออกมาแจกจ่ายให้กับข้าราชบริวาร แล้วก็เอามาไว้กินไว้ใช้บริโภคเองด้วย แต่เนื่องจากความแห้งแล้งเนี่ยมันยาวนาน ก็กินจนกระทั่งข้าวที่อยู่ในยุ้งฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยุ้งเนี่ยหมดนะครับ พอข้าวในยุ้งหมดแล้วเนี่ยก็ไปเอาข้าวที่ฝังไว้ในตุ่ม ใส่ตุ่มฝังดินไว้อีก ก็เอาในตุ่มอีกพันตุ่มนะครับ เอามากินเอามาแจกจ่ายจนหมดอีก พอข้าวหมดแล้วทีนี้ท่านเศรษฐีก็เลยเรียกข้าราชบริวารลูกน้องต่างๆนะครับมาเพื่อประชุมกันบอกว่าตอนนี้ข้าวของเราหมดแล้วนะก็อยากจะให้ ท่านทุกๆคนเนี่ยอพยพเดินทางไปยังบ้านเมืองอื่นนะฮะไปที่ ประเทศอื่นก่อนเดินทางไปเพื่อ เอาตัวรอดก่อนนะ เอาไว้ให้ภัยแล้งเนี่ยมันสิ้นสุดเมื่อไหร่ก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะ แล้วทีนี้ ก็มี คนงานของเศรษฐีคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายปุณณะเนี่ย ไม่ยอมไปนะครับบอกว่าจะขออยู่กับท่านเศรษฐีนี่แหละนะครับจะขอแบบว่า อยู่ รับใช้ท่านเศรษฐีนะครับจะเป็นจะตายก็จะอยู่กับท่านเศรษฐีนี่แหละ แล้วทีนี้ทั้งบ้านของท่านเศรษฐีเนี่ยก็จะเหลือคนอยู่ห้าคนนะครับก็มีท่านเศรษฐีมีภรรยาของท่านเศรษฐีแล้วก็มี ลูกสาวแล้วก็มีลูกเขยของท่านเศรษฐีแล้วก็มีคนงานอีกคนก็คือนายปุณณะนี่แหละ ทีนี้ท่านเศรษฐีก็ได้ทำการ ไปทำการรื้อกำแพงบ้านนะไปงัดแงะดินที่ฉาบกำแพงบ้านไว้อะที่มีข้าวเปลือกตอนแรกเนี่ยนะครับก็ไปเอามาทุบทุบทุบตำตำแล้วก็ร่อนเอาข้าวเปลือกออกมานะครับแล้วก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยไปสีไป เป็นข้าวสารออกมาเพื่อที่ทำการหุงกิน พอ กินข้าวสารจากตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็หมดแล้วทีนี้รื้อกำแพงบ้านที่ฉาบไว้ทั้งหมดออกหมดแล้วนะครับข้าวข้าวเปลือกก็หมดแล้ว จากเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ท่านเศรษฐีที่มีความร่ำรวยที่สุดในเมืองนะครับพาราณสีเศรษฐีเนี่ย เป็นกลายเป็นคนที่ยากจนข้นแค้นที่สุดละตอนนี้ก็คือ ปกติแล้วเวลาใครจะเข้ามาหาท่านเศรษฐีเนี่ยท่านเศรษฐีก็จะให้ความ หยิบยื่นความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดเป็นเศรษฐีที่สุดในหมู่บ้านนะครับ นี่ขนาดท่านเศรษฐีมีการเตรียมการล่วงหน้าไว้ตั้งแต่แรกนะครับมีการเตรียมยุ้งข้าวไว้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยุ้งมีข้าวจนเต็มแถมมี โอ่งใส่ข้าวเปลือกไว้อีกเป็นพันโอ่งนะครับพันตุ่มเลยทีเดียวแล้วก็ขนาดเอา ข้าวเปลือกฉาบผนังบ้านไว้อีกนะฮะก็ยังไม่เพียงพอต่อ การรับมือภัยแล้งในครั้งนี้ จนกระทั่งข้าวที่สะสมไว้จนหมดจริงๆเหลืออยู่หม้อเดียวละ ภรรยาของท่านเศรษฐีก็บอกว่าถ้าเรานั้นเอาข้าวหม้อเนี้ย มาต้มเป็นข้าวต้มก็อาจจะแบ่งได้กินถึงสองมื้อ แต่ท่านเศรษฐี บอกว่างั้น ตัดสินใจละกินก็ตายไม่กินก็ตายนะครับจน ท่านเศรษฐีก็เลยบอกว่างั้นหุงเป็นข้าวสวยไปเลยเอาแค่มื้อเดียวก็พอนะครับหลังจากนั้นท่าน ภรรยาของท่านเศรษฐีเนี่ยก็เลยเอาข้าวไปหุงเป็น ข้าวสวยหม้อหนึ่งนะครับข้าวหมดแล้วแบ่งออกมาเป็นห้าถ้วยนะครับแล้วก็เลยแบ่งให้กับทุกๆคนนะครับก็เป็น อาหารข้าวที่มีเหลือมื้อสุดท้ายแล้ว ระหว่างที่ทุกคนกำลังกินข้าวมื้อสุดท้ายกันนั้น ก็มีพระท่านหนึ่งผ่านมานะครับซึ่งพระท่านนี้เนี่ยก็เป็นพระที่ไม่ธรรมดานะฮะก็เป็นพระที่เป็นปัจเจกของพระพุทธเจ้า ก็คือพระที่บรรลุอรหันต์ แล้วนั่นเองนะครับแล้วทีนี้พระรูปนั้นเนี่ยก็ได้มาบิณฑบาตที่บ้านของท่านเศรษฐี ระหว่างที่ท่านเศรษฐีกำลังจะกินข้าวเนี่ยท่านเศรษฐีก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่า บุญเก่านะที่เรามีตั้งแต่ตอนแรกนั้นมันคงจะหมดไปมันใกล้จะหมดไป ก็เลยทำให้ ถึงแม้เราจะสะสม บุญมา มากขนาดไหนแต่เวลาถึงบุญเราจะหมดเนี่ยเราก็ไม่มีที่จะกินเหมือนกันนะครับท่านเศรษฐีก็เลยตัดสินใจที่ จะไม่กินข้าวชามนี้ละก็เลยจะเอาข้าวชามนี้ไปใส่บาตรให้กับ พระ พระอรหันต์เพื่อที่จะได้สะสมบุญเพื่อที่จะได้มีบุญต่อไปยัง ภพหน้าชาติหน้าต่อไป ท่านเศรษฐีก็เลยเอาข้าวนั้นไปใส่บาตรให้กับพระรูปนั้นแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออย่าให้ข้านั้นได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่แห้งแล้งเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายแบบนี้อีกเลยนะก็ขอถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถึงข้าวหมดยุ้งฉาง เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยุ้งต่อให้หมดไปขอเพียงแค่ข้า เงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ขอให้มีเม็ดข้าวสารเม็ดข้าวเปลือกหล่นมาดัง สายฝนลงมาเลยทีเดียว ส่วนภรรยาของท่านเศรษฐีนั้นก็ เห็น สามีของตัวเองนั้น เอาไม่ได้กินข้าวเอาข้าวไปใส่บาตรก็เลยคิดว่า งั้นเราเองก็เช่นกัน เราก็คงต้องเอาข้าว ของเราเนี่ยนะไปใส่บาตรนะฮะแล้วหลังจากนั้นภรรยาของท่านเศรษฐีก็อธิษฐานว่า ถ้า ในภายภาคหน้าภพหน้าก็ขอให้บุญที่ได้ทำในครั้งนี้ส่งผลให้เวลาที่ ใน ชาติหน้าภพหน้าต่อไปขอให้เรานั้นมีข้าว ข้าวในหม้อเนี่ยมากพอที่จะ เลี้ยงคนได้ทั้งโลกเลยขอให้ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดขอให้มีข้าว กินตลอด ส่วน ลูกเขยแล้วก็ลูกสาวของท่านเศรษฐีเนี่ยก็คิดเหมือนกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวเรา ไม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเนี่ยไปใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ เรานั้นมีถุงเงินแล้วก็ถุงข้าวให้มากพอที่จะแจกจ่ายทุกคนได้โดยที่ไม่หมด ส่วนคนงานของท่านเศรษฐีก็คิดแบบเดียวกับท่านเศรษฐีเลยก็เลยเอาข้าวของตัวเองนั้นไปใส่บาตรให้กับพระรูปนั้นแล้วก็ได้อธิษฐานว่า ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นเวลาไปทำงานไปไถนานะเวลาแบบสมัยก่อนก็จะใช้ควายไถนาไถนาไปแถวหนึ่งเนี่ยร่องหนึ่งก็ขอให้เกิด ร่องไถเนี่ยขึ้นเป็นแบบเจ็ดร่องเลยทีเดียวนะครับจะได้ทำนาได้เยอะๆทำนาได้ไม่เหนื่อยนะฮะ หลังจากที่ทุกคนได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยพระอรหันต์รูปนั้นก็ได้ จากไป จนกระทั่งถึงเวลาเย็นท่านเศรษฐีเริ่มรู้สึกหิวข้าวอีกแล้ว ก็เลยบอกกับภรรยาว่า เออ นี่เธอลองไปเอาข้าวในหม้อ บางทีมันอาจจะมีข้าวติดหม้อนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอามาลองท้องกินสักหน่อยได้ไหมนะครับ ส่วนภรรยาของท่านเศรษฐีเนี่ยก็ รู้สึกว่า เออ ตัวเองเนี่ยเพิ่งล้างหม้อไปนะครับแต่ก็ไม่อยากจะตัดทอนกำลังใจท่านเศรษฐี เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีข้าวแม้แต่จะติดหม้อไม่มีเหลือเลย แต่ก็ด้วยความไม่อยากบั่นทอนจิตใจของท่านเศรษฐีก็เลยไปยกหม้อมา พอไปยกหม้อมาแล้วก็มาตั้งให้ท่านเศรษฐี พอท่านเศรษฐีลองเปิดหม้อดูเท่านั้นแหละก็พบว่าในหม้อนั้นมีข้าวอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้ท่านเศรษฐีก็เลยตักกินแล้วก็แจกจ่ายให้กับทุกคน ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดหม้อข้าวของภรรยาของท่านเศรษฐีนั้นสามารถตักข้าวแล้วก็แจกจ่ายให้กับทุกคนได้ เยอะมากนะครับไม่มีวันหมดเลยทีเดียวท่านเศรษฐีก็เลยออกไปดู ที่นอกบ้าน ไปดูที่ยุ้งฉาง ที่ ยุ้งฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยุ้งจากที่เคย ไม่มีข้าวจากที่ข้าวไม่เหลือเลยอ่ะก็จะมีข้าวกลับมาเต็มเลยข้าวเปลือกกลับมาเต็มเลยแล้วก็ไปดูในตุ่มที่ หนึ่งพัน ใบที่เคยมีอยู่ ก็มีข้าวเต็มตุ่มเหมือนเดิม ทีนี้ท่านเศรษฐีก็เลยป่าวประกาศออกไปนะครับสำหรับคนที่เดินทางไปยังเมืองอื่นแล้วนะครับก็ให้สามารถกลับมาที่ เมืองของเราเหมือนเดิมได้เลยใครที่ขัดสนไม่มีข้าว ไม่มีอาหารก็สามารถมารับได้ที่บ้านท่านเศรษฐีได้เลยเพราะว่าท่านเศรษฐีสามารถมีข้าว แจกจ่ายให้กับทุกๆคน มีเงินทองแจกจ่ายให้กับทุกคนที่ยากลำบากได้อย่างไม่ ไม่มีอั้นเลยนะครับ บุญกุศลที่ท่านเศรษฐีและครอบครัว ทำไว้นะครับ ทั้งห้าคนได้ทำไว้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลแค่ในชาตินี้เท่านั้นนะครับ ในภพชาติหน้าต่อไปท่านเศรษฐีและทั้งทั้งห้าคนเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอีก ก็เกิดเป็นในตระกูลมหาเศรษฐีเอกเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น เศรษฐีที่อยู่ในเมืองหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ สามารถแจกจ่ายสิ่งของข้าวปลาอาหารให้กับผู้คนที่ยากลำบากได้ ใครขัดสนเรื่องอะไรก็สามารถมา รับได้ที่ท่านเศรษฐีได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้บุญมีแต่กำบังที่ดีที่สุด ก็คือ เรานั้นจะต้องรู้ว่า ชีวิตของคนเราแล้วก็ทุกคนนั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองทั้งใน ปัจจุบันแล้วก็ในอดีตนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ปัจจุบันอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะขึ้น อยู่กับสิ่งที่เราทำมาในอดีตด้วยที่เรา เรียกว่าบุญและบาปนะครับ อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้วต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน ไม่ว่า จะเป็นคนยากคนจนคนร่ำคนรวย หรือคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บางคนอาจจะ ครบ สามสิบสอง ประการ หรือบางคนอาจจะไม่ครบ สามสิบสอง ประการ อันนั้นก็อาจจะ เป็นเรื่องของวิทยาการการแพทย์ อ่ะ อย่างเช่น เรานั้นเจ็บป่วยในปัจจุบัน เราก็จะ บางครั้งวิทยาการทางการแพทย์ก็จะตรวจสอบไปแล้วว่า อืม หาสาเหตุไม่ได้นะฮะ ก็อาจจะ บ่งชี้ไปว่าเป็นจากการ กรรมพันธุ์นะ เกิดจากกรรมพันธุ์ ซึ่งกรรมพันธุ์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็อาจจะ เกิดจากสิ่งที่เราทำมาในอดีต หรือที่เราเรียกว่าบุญบาปเท่านั้น ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตเรานั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญและบาป ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าเรานั้นจะมีวิธีแก้บุญมีแต่กรรมบัง เราจะทำยังไง ทีนี้ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่เคยทำบาปกันมาแล้วทั้งสิ้น แต่เราทุกคนนั้นก็เคยล้วนแล้วแต่ทำบุญกันมาแล้วทั้งสิ้น ไม่มีใครเลยที่จะมีบาปอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีใครเลยที่ มีบุญอย่างเดียว ก็ทุกๆคนนั้นก็มีทั้งบุญแล้วก็บาปปะปนกันไป ใครจะมีมากมีน้อยอย่างไร ก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องบุญบาปเราต้องรู้ก่อนว่า บุญและบาปเนี่ยมันมี หน้าที่ดึงดูด บุญก็จะมีหน้าที่ดึงดูดบุญ บุญเก่าก็มีหน้าที่ดึงดูดบุญใหม่เข้ามา ส่วนบาป บาปเก่า ที่เราเคยทำไว้ก็มีหน้าที่ดึงดูดบาปใหม่ๆเข้ามาเช่นกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะแก้บุญมีแต่กรรมบังก็คือเราต้อง ข้อที่หนึ่งเราจะต้องไม่ทำบาปเพิ่มขึ้นอีก ส่วนข้อที่สองก็ต้องทำการเพิ่มบุญ เติมบุญเพิ่มขึ้น หมั่นทำทานรักษาศีลภาวนา และข้อที่สามก็คือ ไม่ทำบาปเพิ่มแล้วหมั่นสะสมบุญแล้วเราก็ต้องมีการอธิษฐานจิตเช่น จากนี้ไปวิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีต่างๆก็ให้มลายหายสูญ จากนี้ไปก็มีแต่บุญแต่กุศลที่ส่งผลให้ศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพมหัศจรรย์ทำให้ดวงตานั้นได้เห็นธรรมได้เข้าถึงธรรมะภายในของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย ขอบุญทั้งหมดจงส่งผลไปสู่มรรคผลนิพพานไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง